สวัสดีครับน้องtatkungครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction One-Punch Man นะผมในซีซั่นที่1 EP 11 หรือตอนที่ 11 นั่นเองนะครับผมซึ่งคนดูความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า เหมือน เขาจะเรียกประชุมฮีโร่ rank S กันเงี้ยนะเพราะแบบมันมีแบบ เป็นอย่างคนดูคนหนึ่งก็อีเสียงนะ โอเคมันจะแบบมีการเตือนภัยที่ว่าเหมือนแม่หมอเขาทำนายไว้นะว่าแบบอาจจะมีแบบความชิบหายอะไรมาสู่โลกใบนี้อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็เขาทำนายว่าอยู่ประมาณช่วงครึ่งปีซึ่งก็คือแบบครบที่เขากำหนดพอดีปุ๊บแล้วก็มันเหมือนมี UFO ไม่ใช่ UFO ดิ ยานอวกาศ ยานรบอะไรสักอย่างอ่ะเขาเรียกไม่รู้เขาเรียกอะไรมันมากลางที่เมือง A ใช่ป่ะแล้วแบบแม่งเมือง A แบบหายหมดเลยเสียหายไป 99.8% คนตายแน่ต้องเยอะแน่ๆผมว่านะ คนนั้นแหละคนดูแล้วก็แบบ ไม่รู้ดิว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อเพราะแต่ละคนก็ดูแบบ ต้องรับมือกับไอ้พวกเอเลี่ยนตรงนี้เนาะเพราะแบบมันค่อนข้างเก่งนะบางตัวอย่างที่เราเห็นหลายๆหัวคือแบบฆ่าไงก็ไม่ตายเงี้ยเนาะน่าจะฟื้นฟูได้แรงมากเลยผมว่านะนั่นแหละแล้วก็ไอ้ตัวตาเดียวนั้นอาจจะเป็นบอสมันนะผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะคนดูว่าจะเป็นยังไงก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคงั้นไปเริ่มคลิปดูนะครับผม มา อ่าฮะ อุ้ย <laughs> ทำไมสภาพเป็นอย่างไงเอเลี่ยนอะ ไซตามะอัดหล่นแล้วหรือใครอัดอันเนี้ย อันนี้ไงห้องบอสใช่ป่ะคนดู ทรงมันก็ดูเก่งนะผมว่านะ feel เหมือนในราชาของทะเลอะร่างกายมัน feel นั้นเลยคนดู มีผ้าคลุมด้วย
バカな！
อะไร
最上位戦闘員のグロリバースまでやられただと。
นักไม่ใช่แข็งแกร่งสุดเหรอ อันนี้แกร่งสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
なんてやつだ。というか、どうやって侵入したんだ。くそ！見張りのメルザルガルドは何をやっている。もう最上位戦闘員は俺とあいつしか残っていないというのに。
เหลือแค่ฉันกับเจ้านั่นแท้
外でサボっているのか。たく、こんな時に。
ๆฉันกับเจ้านั่นเหรอ
くそー！
ゲルガンシプ、
เกี่ยวกันซุป
何をしている。
ボロス様、
ท่านโบรอส
申し訳ありません。
โอเคชื่อบอสไม่ใช่ปะ
この星の原住民の侵入を許してしまいました。侵入してわずか4分で
โอ้
船の損傷率は23%。
ย 23% โอเค
侵入者はたった1 人ですが、
เกือบ1ใน 3นะอีกนิดนึงอ่ะ
迎撃に向かった戦闘員は全て秒殺されています。
慌てるな。動力球を破壊されない限り、この船が落ちることはない。
อ๋อเมก้อนพลังโอเค
今破壊されているのは乗組員の居住区か。雑魚どもでは相手にならんだろう。ゲルガンシプ、グロリバースとメルザルガルドの最上位参戦士で侵入者を消せ。
โอ้เอาว่ะนักรบระดับสูงมาแล้วว่ะ
グロリバースはさっき消されました。
ที่เขาว่าจะแข็งแกร่งสุดอะ
何？
メルザルガルドを呼び戻します。奴と私のコンビで必ず侵入者を殺してみせますんで。
อ่าฮะ สภาพมันดูไม่น่าเกรงขามเท่าไหร่เนาะซาตามะ ทำไม ผู้ครอบครองจักรวาลโอ้ ผู้ครอบครองจักรวาลเลยเหรอชื่อตอนอะ โอเค มันเลเวลนั้นนะ อ่าฮะอะไรอะโอ้ยนิว04
先ほど A 市上空に突如として飛来した謎の巨大飛行物体の一件ですが、続報が入ってまいりました。
こちら現場です。ご覧ください。
ไอ้เหี้ยมึงกล้าไปดูกันได้ไงวะ
A 市に通じる幹線道路は全て封鎖され、厳戒態勢が敷かれております。生存者の話では
ไอ้นี่หัวค้อนนี่
A 市のほとんどが壊滅状態にあるとのことです。
โอ้ยกรอกไปสมัครงานเหรอโอ้ยน่าเอ็นดูมึงวะ <laughs> หัวค้อน <laughs> ดูเป็นคนดีขึ้นเยอะนะตั้งใจทำงานอะ
こちらが先ほど望遠カメラで捉えた巨大飛行物体ですが、どうご覧になりますか？
อะไร
おそらくこれは宇宙人か異星人の仕業、あるいは非常に高度な文明を隠し持っていた未知の生命体。
เอ้าอันนี้ไงไอ้จีนัสใช่ป่ะชื่อมันถ้าผมจะไม่ผิดอะ ไอ้ยังมึงผันตัวเป็นคนดีเนี่ยหวะ
もちろんそれ以外の可能性も十分に考えられます。
なるほど。
ไอ้เหี้ย
また宇宙船からは
นี่โซนิก
非常に強力な生命体が地上に降りたとの目撃情報もあり、現在現場に居合わせた S 級ヒーローが数名、その対応に当たっている模様です。
ไอ้โซนิกจะไปผมว่าแบบลองวิชาผมว่าอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้นะบ้าๆอย่างมันอะ โอเค เป็นไงตายปะ น่าจะเละนะผมว่าเนาะ หรือเปล่า
あの化け物の肉体を拳で粉砕するとは。
สมว่าเป็น Angel Form
さすがに S 級ヒーロ ー。でもやはり。
ไม่พอปะ ไอ้เหี้ย
それではダメです。そいつの再生能力は異常です。
จริง
そいつの打撃を体で受けてはいけません。俺の腕が一瞬で消し飛ぶほどの威力です。絶対に避けてください。
ครับผม
ちょいと前を失礼。
โอเค โอ้สำนักสามกูโอ้ คนนี้ชื่อแบงค์ปะ โชคนดูเชี่ยแม่งอัดหมัดเป็นแบบเหมือนขึ้นพลังไปเลย พลังหมัดน้ำหิน
砲撃でまとめて息の根を止めてやるか。いいと思うよ。船に連絡しろ。行ってきます。
โอ้มันแยกนี้ได้เลยด้วยเหรอเนี่ย
逃げんな。
อู้ โอเค คนนี้ก็ rank S ใช่ปะ ไอ้เหี้ยมึงหวดอย่างนี้จนมึงเป็น rank S เลยเหรอ มันโหดอยู่เรื่องเอาเรื่องนะผมว่านะ
何をしている。
交戦中だ。
侵入者だ。
อ๋อนี่คือแบบ top 3ระดับสูงใช่ปะที่เขาว่ากันอะ
さっさと片付けてこっちへ戻ってこい。
ถึงว่าทำไมมันเก่งนะเก่งนะ อะไรอะ ประตูเหรอ
ここも開かないな。
พังดิ
開けろよ、お客さんだぞ。
โอ้
あ、壊れた。
ประตูอย่างหนาแล้วมันพังสบายๆเลย
決めた。お前は獅子を引き裂いて我々の船で噛む。
อ่าฮะ
いいと思うよ。
กูไม่น่างามว่ะ
治りやがったなこの野郎。
มา
永久にサンドバッグやってやがる。
เทียบไม้ไม่บอลทำไมมันแข็งยังว่าอัดแบบแม่ง อัดรัวๆแล้ว โอเค แค่ตัวนี้ตัวเดียวแบบแม่งเราก็เล่นงานยากตัวบอสมันจะเก่งขนาดไหนวะเนี่ยใช่ปะ
皆さん、そいつは直接的な物理攻撃はあまり意味がないのかもしれません。一度引いて熱か何かでダメージを与える方法を考えましょう。
俺は殴るしかできねえ。却下だ。
ไม่มีใครฟังอะไรผมว่า
できるのもこれだけじゃ。年寄りは新しいことができんのでな。俺もな。ごめんな。いやいやちゃん。
ไม่มีใครฟังมึงเลย
お前俺を信用してねえのか。
เชื่อครับเชื่อครับ
切れないものはねえ。
ผมเชื่อ
ダメだ。
ไอ้พวกแรงเอสแม่งมันแบบอีโก้สูง
人の話を聞かないタイプだ。
จริง มั่นใจตัวเองอะเนาะ แต่มันไม่จบไม่สิ้นอะ
やはり一度船に戻れ。侵入者を消すのが先だ。
そうしたいところだが、こっちはこっちで相手がしつこくてな。
ใช่ป่ะมันก็สู้ลำบากมากนะ
お前を苦戦させるほどの生命体が地上にもいるのか。
苦戦というほどではない。船の状況を教えろ。落ちるのか。
落ちはしない。だが戦闘員は半分以上やられた。
ครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งเลยนะ
そうだ、お前船からこいつらに集中砲火を浴びせてやれ。
こっちは今それどころじゃないんだ。それに砲撃は下位戦闘員の仕事だろ。
俺も今は船に戻れない状況にある。
分かった。では俺が砲撃手に伝えておく。集中砲火に巻き込まれて死ぬなよ。
เซ
おい、ちょっと待て。
อุ้ย
お前が一度地上に来てこっちを手伝え。その方が早そうだ。
ผมก็ว่า
おい、ゲルガンシプ。
ถ้าลงมาแม่งสองคนน่าจะสบาย
あいつめ、それほどの侵入者ということか。
อู้ หวดแรงมากเฮ้ยอันนี้
無駄無駄。
แกนพลังปะ
そうやって体力消耗してていいと思うよ。
อันนั้นมันน่าเป็นแกนพลังมั้ยต่อให้มันยังอ๋อถ้ามีแกนตรงนี้อยู่มันก็น่าจะแบบ
なんだこれ。
ฟื้นฟูได้เรื่อยๆปะ ใช่ปะผมว่าแกนพลังได้เลย
ビー玉？
แน่ๆทุบเลยทุบเลย
なんでこんなもんが。
ทุบเลย
ほらよ。
<laughs> ตายง่ายอย่างนี้เลย น่าจะเป็นแกนพลังมันเนาะ
うわ、気持ち悪いなこの野郎。
โอเค
死んだか。
ไม่ตายแล้วผมว่านะ
おい、こいつ体のどこかに
มีแกนพลัง
ビー玉みてえなもんが入ってるぞ。それが急所だ。
เรียบร้อยจุดอ่อนมึงแม่งง่ายอยู่นะ
おお、でかした。つまりその急所の玉が切れるまで切りまくればいいってことだ。
ประมาณนั้นคุณพี่ เท่นะผมชอบนะสายซามูไรอ่ะ
バカ、104年連れ添った頭の一つがこんなところで死ぬとは。
สร้างเป็น100 ปีนะ
だが貴様らは砲撃で死ぬ。
เขาจะยิงปืนใหญ่ครับปะ
もうすぐ集中砲火が始まる。
ใช่ปะ ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
侵入者に警告する。即刻破壊活動をやめ退去せよ。警告する。退去せよ。
กูจะออกไปเพื่อที่มึงยังมาหากูเลย
さもなくば全戦力を挙げお前を殺す。
เอามาดิมาดิ
なんだこれ。頭ん中に直接声が入ってくる。
それ以上踏み込んでみろ。お前を殺すぞ。
คงไม่ฟังอะผมว่านะ
帰れったって迷っちゃって出口がわかんねえよ。
มึงบอกทางออกให้กูดิ
帰るのか。わかった。誘導しよう。まずはそこから右に曲がって突き当たりの階段を上がれ。
右か。
そうだ、右だ。
มึงจะคุยกันได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
じゃあ左に進もっと。
โอ้
あ、待て、来た、よくも。ちょっと待て待て、そっちはまずい。
ไอ้เจะเหลี่ยมสตาร์มากูเข้าไป
よかった、俺が悪かった。今からそっちに行くからちょっと立ち止まっててください。ああ、やめて。
อันนี้เป็นอะไรห้องบอสมันหรือเปล่าโอ้อ๋อห้องบัญชาการมันเองเหรอ
なんか指令室って感じのとこだな。
ใช่
おい。
え、
มาสู้กันมา ไอ้ตัวนี้ก็ตัวระดับสูงใช่ป่ะมาดิ
タコ。お
我々の船でずいぶん舐めた真似をしてくれたな。
โอ้เท่นะ
なんだ、
เท่นะ
瓦礫が飛んでくる。
เท่นะคุณทำไปเล่นไป
貴様は宇宙一の念動力使い
อันดับหนึ่งในของจักรวาลเหรอ
ゲルガンシプがひき肉にしてくれ。
อันดับหนึ่งของจักรวาลเลยเหรอ ไอ้ โอเคสเกลมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ๋อเพราะชื่อตอนมันเขียนว่าจักรวาลใช่ไหมคนดู คนที่เป็น rank S อันดับ2ชื่อนะซึบากิป่ะคนนั้นก็เป็นสายพลังจิตป่ะแบบเป็น esper ป่ะ อะไรอ่ะ
ああ、そろそろかな。ゲリュガンシプ様、間もなく砲撃態勢が整いますが、いかがいたしますか？
ลูกพี่มึงตายแล้วไอ้คนนั้นนะ
ゲリュガンシプ様、トイレにでも行ってんのかな。
ไปห้องน้ำเหี้ยอะไรตอนสู้กัน
おーい、ゲリュガンシプ様。
念動力、超能力か。
こうなったら仕方あるまい。超念動重力波。
อะไรคือแสงสีพลังจิต โอ้น่าเป็นแบบท่าแบบ AOE ป่ะโอ้ คิวกราวิตี้เลยผมว่าเงี้ย
私の強大すぎる念動力をもってすれば重力すらも操ることが可能なのだ。
เย็ดเค
貴様知ってるか、ブラックホール。
โอ้ black hole เลยเหรอ
強大な重力の前には光すらも直進できなくなるという。
มันสร้าง black hole ได้เลยเหรอตัวเนี้ย แต่ชิวๆนะอุ้ย อุ้ยเอามือไปเข้าหน้าตัวเองเฉยเลย แข็งแกร่งขนาดไหนวะเนี่ยคุณตามา อะไรอ่ะ
なんだ今度は。
くらえ、念動流石波。
อ๋อขึ้นพายุพลังจิต โอ้แสบตา โอ้โหท้องเรือเป็นรูหมดแล้วมั้งเนี่ย
今度こそは。
あのな、小石飛ばすだけなんて超能力の無駄遣いだぜ。
โอ้โหก็จริงรู้สึกว่าใช้พลังจิตได้เปล่าประโยชน์มาก
このゲルガンシュプが
ตายเลยเหรอ
よあのさ、ちょっと聞きたいんだけど。
ครับถามมาเลยผมจะบอกให้พี่เอง
お前らのボスはどこだ？
จะซัดบอสเลยเหรอ โอเค จะเข้าไปซัดบอสเลยว่ะคนดู อ่ะฮะอะไร
それは本当ですか？
ああ、童貞君から宇宙船内のエネルギー値が急激に高まっているという連絡があった。
ไม่รู้เป็นพลังงานของใครเนาะ
まだ大勢の市民が。
捜索は一時中断だ。総員を衝撃に備えさせろ。間もなく砲撃が来る。
อ๋อที่มันชาร์จพลังงานจะยิงปะ โอ้ยโหแม่งคนเขายังหนีกันออกมาแบบ ไม่ไปถึงไหนเลย อุ้ยจักรยานแบบขี่แมนปะ โอ้โหแบบผมว่าแม่งแบบคง feel แบบเหมือนฮีโร่อะ
よしと。ゲリュガンシップ様から返事ないけど、まあ、いっか。
เหมือนพระเจ้าอะ ยิงเลยใช่ปะ
地上にいるメルザルガルド様の周辺にいる敵に集中砲火せよとのことだったな。
ไอ้เฮียได้ตายดิตายห่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
あと頭2つ。このままゴリ押しでいける。
そろそろか。船砲撃来る。
เหลือแค่สองหัวเองตอนเนี้ย
あ、みっけ。んじゃあ、ポチッとな。
อ่าฮะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอะระเบิดมันอะ ปืนใหญ่อะ
終わりだ。回避不可即死。
เป็นไงอุ้ยซูบากิ หลอดเป็นสายพลังจิตนี่ใช่ปะ โอ้
あれ、
ไอ้เหี้ย
なんだこれ。
แม่งเก่งกว่าไอ้คนที่ใช้แบบอยู่ในห้องคุมนั่นเองอะ
なんと止めた。
どいつもこいつも私がいないとダメね。
เย็ดเค
雑魚の息に手間取ってるし。もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
อู้ แรงอยู่นะ ผมว่าหลอดแม่งใช้โหดกว่าไอ้นั่นเองอะ
砲弾お返しするわ。
ใช่ปะ ไอ้เหี้ยยานแม่งถล่มแน่เลยผมว่าบึ้ม
これは
ขนลุกอยู่นะสมกับเป็น อันดับสองผมว่า
お家帰りたい。
<laughs>
まさか君が来てくれるとは。
ระดับผมอยู่แล้วครับ
ありがとう、無面ライダー君。
生存者のいそうな場所を教えてほしい。
อืม
おそらくまだ残っているはずだ。
มาเขาจะรีบภัยให้หมดเลยใช่ป่ะผมว่า
いや、しかし。
すぐに救出に向かう。
それ俺たちにも教えてくれよ。
ไอ้แล้วแรงเอด้วยว่ะ
ああ、お前だけいい格好するな。
จำได้อันดับ11 กับอันดับ20ใช่ป่ะเออสติงเกอร์แม็ก
スティンガー、稲妻
こいつ
สายฟ้า
借りていいか。
อะไร
君たち。
รถกองทัพเหรอ ไอหานี่จบเหตุแล้วคนดูอีกสองหัวนะผมว่าสู้ไม่ได้แล้วอู้ ไอ้เหี้ยผมนึกว่ามันเป็นแค่คนธรรมดามึงแบบเหมือนไม่ใช่คนธรรมดากันนะแต่ละคนอ่ะ
ナイスキャッチ。
วิชาหมัดสายน้ำหมัดหินสายน้ำเหรอ <laughs> ตายอู้
見っけた。宇宙。
เหลืออีกหัวหนึ่งจบเส้นชีวิตมึงอ่ะ
あと一つ。
อุ้ยอุ้ยปูแบงค์
シルバーファング。
เอาแฟงไม่ใช่แบงค์เหรอ <laughs> มึงชื่อแฟงใช่ไหม น่าจะไม่เป็นไรมั้ง นะ
脆い脆い。お前たちは皆脆いのだな。
ออนตัวเปล่งเฮียอะไรกู กำจัดมึงเหลือแค่หัวเดียวน่ะ
何を手こずることがあったのか。俺は守らず攻めのみに意識を向けていれば早々に片付くのだ。
damage มันแรงกว่าใช่ปะ
懐に飛び込み頭蓋をかち割る。
อ่ะฮะ
できるもんな
มาดิมือมาดิ แน่จริงก็เข้ามา อันเนี้ยห้องบอสใช่ปะ โพสตามะแม่งมาหามันแน่เลยวะ ใช่ปะ เหี้ย มาบึ้ม ว่าตอนหน้าฟัดกันแน่เลยวะ โว้ลายเส้น เฮียออร่าพลังเหรอ
この星の代表か。計り知れないエネルギーを感じる。
พลังที่ไม่สามารถประเมินได้
てめえがインベーダーの親玉か。
素晴らしい。戦う前に名を聞いておこう。
ไซตามะ
俺は暗黒盗賊団ダークマター
โจรสลัดอวกาศอ๋อ
全宇宙の覇者ボロスという
ผู้ปกครองจักรวาลโบรส
俺は趣味で、じゃなくてプロのヒーローをやってる埼玉というものだ。
埼玉。
うん。
全宇宙の敗者が地球に何の用だか知らないが、よくも英子丸ごとぶっ壊してくれたな。
จริงไอ้เหี้ยคนตายห่าเยอะแน่ๆเลย
何の用か。
เอ้าไอ้เหี้ยมัน ถ้าเกิดกูทำลายยานมึงก็โกรธกูไหมล่ะ
予言があったのだ。
予言？
ทำนาย
それって
คำทำนายอะไร
かつて俺は宇宙中を荒らし回っていた。
อ่ะฮะ
しかし俺は強すぎた。
เก่งเกินไปเหรอ
やがて歯向かう者は誰一人としていなくなり、俺は退屈という名の苦痛を味わう羽目になった。
เหมือนซาตามะเลยเนี่ยว่ะ
そんな時にある占い師が俺に言った。
เฮ้ย
遠く離れたこの星に俺と対等に戦い楽しませることができる者
เท่าเทียมเลยเหรอ
もう20年も前のことだ。ここまで来るのにどれほどの時間を
ใช้เวลา20 ปีนะไอ้เหี้ยมึง ใช้เวลาเยอะมากเลยนะ
手下どもはあの予言は一時的に俺を遠ざけるためのデマだったと思っているようだが、今確信した。
ของจริง
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。そのために来たんだ。
ไอ้เหี้ยมันดูตื่นเต้นมากนะคนดูโอ้ ไอ้เหี้ยมันยังพูดไม่จบเลย
バカかお前。
คือมันดูตื่นเต้นมากนะ
退屈な人生に刺激が欲しくて他の星を襲うなんて
ตามันดูสั่นใหญ่ๆแล้ว
OL でも考えねえぞ。
ตายแล้วมั้งเนี่ยมึงอ่ะ เฮ้ย ไม่วันพันมาคนดู
あ。
ไอ้เหี้ย อุ้ยอะไรอ่ะถอดเกราะเหรอ
強大すぎる。俺のパワーを封印する役目を持つ鎧が今砕かれた。
อ๋อพลังมันเยอะเกินเลยจะต้องใส่เกราะเพื่อผนึกพลังเหรอ
そうか。
แต่ผมมันเก่งนะเนี่ยทำไปเล่นไปมันโดนหมัดธรรมะแล้วไม่แตกนะเว้ยมันโดนหมัดเดียวอ่ะ เช็ดเค มึงทำให้กูจริงจังแบบ <laughs> ไม่ได้100%อ่ะไซตามะหน้ามึงอ่ะ
行くぞ。
มา จบ
次回ワンパンマン最終話、
โอ้ฉากปิดของวันพันแมน
最強のヒーロー。
ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด
最強とは何だ、埼玉。
โอ้
この俺にも教えてくれ。
เย็ดเค ไอ้แค่แม่งนี่ดูเท่ดูขนลุกดีผมว่า เอออยากดูตอนต่อไปเลยว่ะแป๊บนึงนะ โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้ยผมชอบไปตรงท้ายคลิปเลยว่า แข็งแกร่งคืออะไรไซตามะช่วยสอนให้ข้ารู้จักทีอะไรเงี้ย คือไอ้ตัวนี้ชื่อว่าบารอสโบรอสสักอย่างมันเป็นแบบ อารมณ์มันเหมือนเอเลี่ยนที่แบบมันเป็นโจรสลัดมันไปสู้ตรงนู้นตรงนี้บุกฆ่าคนที่นู่นที่นี่มาแล้วชนะเยอะเกินเนาะแล้วแบบมันแข็งแกร่งเกินจนน่าเบื่อใช่ปะ มันก็เลยแบบไปได้เห็นคำทำนายพยากรณ์ของ น่าจะฟิลเดลของโลกแหละแต่แบบเป็นของเอเลี่ยนเนาะที่ทำนายว่าอาจจะมี คนที่แข็งแกร่งแบบทัดเทียมกับมันได้เลยอะไรเงี้ย อยู่ที่โลกอันแสนห่างไกลก็คือแบบโลกมนุษย์ของเราใช่ปะ ซึ่งแบบใช้เวลาเดินทางมันบอกว่า20ปีนะโอ้โหโคตรไกลแม่งมันเดินทางมาโคตรไกล เพื่อที่จะมาสู้ มันน่าจะเบื่อกับชีวิตมันผมก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามันเขาบอกว่าอะไรนะเป็นคำทำนายหลอกๆเพื่อที่จะแบบบางคนก็คิดว่ามันเป็นคำทำนายหลอกๆเพื่อที่จะให้ดึงตัวมันไปไกลๆอะไรเงี้ยเนาะเพื่อที่จะไม่ได้แบบ ให้มันลุกลามแถวนี้ใช่ปะ ซึ่งสำหรับอวกาศแม่ง20ปีก็อาจจะไม่ได้นานเวอร์ขนาดนั้นถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตในบนอวกาศเนาะ เก็ตป่ะคือผมแบบกูเคยดูเรื่องไอ้มหาศึกล้างพิภพมาไงไอ้หลัวเฟิงอ่ะ คือบางคนอายุมันเป็นแสนแสนเป็นหมื่นปีได้ก็20 ปีก็คงอารมณ์มันเหมือน เดือนสองเดือนออกคง feel นั้นอ่ะ เออ แต่เฮียมันมาไกลมากนะเพื่อสู้กับไซตามะซึ่งสมัยนั้นที่มันได้คำทำนายผมว่าไซตามะแบบแม่งยังแบบยังแบเบาะอยู่อะ get ไปยัง4-5 ขวบอยู่เลยอะ นั่นแหละ โอเค แต่มันน่าจะเก่งจริงนะผมว่าโดนหมัดเดียวไม่ตายอะเออ แต่แบบลูกน้องมันก็โหก็เก่งนะบางคนอ่ะแต่แบบไอ้สายพลังจิต จัดว่าเก่งไหมเก่ง แต่ผมว่าคนที่ชื่อซูบากิน่าจะเก่งกว่าเพราะเขาควบคุมได้ดีกว่าเห็นตอนก่อนที่เขาแบบควบคุมอุกกาบาตลงมาเลยเงี้ย เหมือนเขาใช้พลังได้ดีกว่าผมคิดอย่างนั้นนะ ใช่ปะเพราะไอ้นี่มันใช้แค่เศษหินอะไรเงี้ย เพราะแบบเหมือนยังไงที่ผมรู้สึกว่าซูบากิมันเก่งกว่าคือตรงที่แบบมันยิงปืนใหญ่ลงมาแบบกี่ร้อยลูกไม่รู้อะซูบากิแบบหยุดแล้วก็ยิงกลับขึ้นไปหมดแล้วได้เลยอะ คือเก่งเลเวลนั้นเลยนะคนดู นั่นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้มั้งหลักๆตอนนี้ผมว่านะ ถ้าเกิด สู้กันนี่ผมไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะแบบ ไม่รู้ดิผมว่ามันน่าจะสนุกอ่ะ เพราะไซตามะผมเห็นแม่งมันก็ one shot ทุกตัวตายหมดจริงๆอ่ะ ขนาดแล้วคนดูไม่รู้ว่าตัวนี้แม่งจะกี่หมัดตายนะแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะแพ้ไซตามะอยู่ดีมั้งนะ โอเคก่อนบ้าเลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย